เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ปาฏิหาริย์หินพระปัจเจกพุทธเจ้า มาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือปาฏิหาริย์หินพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า จัดทำโดยอาจารย์ทศพลจังพานิชกุล ช่างภาพรางวัลพระราชทาน ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ข้าพเจ้าชื่อเกษราภรณ์ วรรณดิต ได้รับประคำมือสีแดงเรื่อๆจากเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งไปชมนิทรรศการหินพระธาตุที่บ้านบุญบวงสรวง และได้ให้คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้ามาสวดด้วย โดยเพื่อนได้บอกข้าพเจ้าว่า ให้ภาวนาทั้งวันเท่าที่ระลึกได้ วันแรกที่ข้าพเจ้าใส่ประคำข้อมือ ข้าพเจ้านั่งอยู่ที่ทำงาน ก็รู้สึกว่าแขนข้างที่ใส่ประคำเย็นผิดปกติ จึงให้ลูกน้องมาจับตัว เพื่อข้าพเจ้าจะคิดไปเอง แต่ลูกน้องก็บอกว่าข้างที่ใส่เย็น แต่แขนอีกข้างไม่เย็น ทำให้ข้าพเจ้าแปลกใจ และข้าพเจ้าก็ยังรู้สึกกระฉับกระเฉง กว่าเมื่อวันก่อนที่จะได้ประคำข้อมือ โดยวันก่อนนั้น ข้าพเจ้ากลับบ้านเร็ว เนื่องจากปวดศีรษะ แต่วันที่ได้ประคำข้อมือมาสวมใส่ กลับรู้สึกมีพลังในกายเพิ่มขึ้น ซึ่งปกติข้าพเจ้าจะเข้านอนประมาณสี่ทุ่ม แต่ช่วงเวลาเดียวกันกลับไม่ง่วงเลย กว่าจะเข้านอนก็ประมาณห้าทุ่มกว่าเข้าไปแล้ว ส่วนคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ภาวนาขณะไปนวดที่สปาแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อนวดเสร็จ ข้าพเจ้าได้ซื้อผลิตภัณฑ์ของทางร้าน และได้จับอั่งเปา ปรากฏว่าข้าพเจ้าจับได้รางวัลใหญ่สุดของร้าน ทำให้ข้าพเจ้าดีใจมาก เรื่องทั้งหมดอาจเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ แต่ข้าพเจ้าคิดว่าแปลกดี เพราะข้าพเจ้าตั้งใจจะภาวนาคาถานี้ พร้อมใส่ประคำข้อมือเส้นนี้อยู่ด้วย คงเป็นปาฏิหาริย์จริงๆ ถูกจ่อยิงระยะเผาขนแต่ไม่โดน มีชาวสามร้อยยอดผู้หนึ่ง มีอาชีพนำหินพระธาตุมาขาย ต่อมาเจ้าหน้าที่ทางอุทยานได้สั่งห้าม แต่เขาก็ไม่เชื่อ ยังคงขึ้นไปนำหินมาขาย จึงถูกเจ้าหน้าที่ของอุทยานตามจับกุม จึงเกิดความแค้น ได้นำแลนเนตซึ่งเป็นยาฆ่าแมลงชนิดร้ายแรง ใส่ลงในกระติกน้ำของเจ้าหน้าที่อุทยาน พอเจ้าหน้าที่ดื่มเข้าไปต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วน แทบจะเอาชีวิตไม่รอด หลังออกจากโรงพยาบาล จึงเกิดความแค้นชาวสามร้อยยอดคนนั้นอย่างมาก จึงตามเสาะหาจนพบกลางถนน ได้ขับรถจอดขวางหน้าแล้วลงไปกระชากคอเสื้อของชายผู้นั้น ลงมาจากรถ มือขวาก็ถือปืนจ่อยิงไปที่ศีรษะในระยะเผาขน ยิงไปหลายนัดปรากฏว่าไม่ถูกสักนัด ทั้งๆที่อยู่ไกล จนชายผู้นั้นดิ้นหลุดจึงวิ่งหนีเข้าไปอยู่ในป่านานหลายปี ต่อมาได้มาเล่าเรื่องราวดังกล่าวให้คุณขจรเหมือนสุวรรณรับทราบ โดยบอกว่าตนเองมีเพียงหินพระธาตุพระปัจเจก ติดตัวจึงได้แคล้วคลาดจากอาวุธปืนอย่างน่าอัศจรรย์ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์